สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 5 นาทีรู้จริงเรื่องเด็ก จากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ กับดิฉันแพทย์หญิงกิรณาวีนิน จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ในปัจจุบันมีการเผยแพร่ข้อมูลกับแพร่หลายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการบริโภคนมวัว มีข้อเท็จจริงอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมารับฟังกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์เศรษฐโชติมโหฬารกิจ กุมารแพทย์ด้านโภชนาการจากคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ขอเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยนะคะว่านมเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ครับเราต้องมารู้จักก่อนครับว่านมเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญนะครับเพราะเป็นแหล่งของโปรตีนแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่สำคัญของร่างกายโปรตีนมีหน้าที่เป็นโครงสร้างของอวัยวะและเนื้อเยื่อต่างๆและมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตในขณะที่แคลเซียมและฟอสฟอรัสจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ตารางนี้นะครับแสดงปริมาณโปรตีนและแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันสำหรับคนไทย จะเห็นได้ว่าเด็กเมื่ออายุเพิ่มขึ้นปริมาณโปรตีนก็ต้องการเพิ่มขึ้น แคลเซียมก็เช่นกันครับจะเห็นได้ว่าอายุ 1-3 ปีต้องการแคลเซียม 500 มิลลิกรัมต่อวันและเมื่ออายุ 4 ปีขึ้นไปต้องการแคลเซียมเพิ่มขึ้นสูงถึง 800-1,000 มิลลิกรัมต่อวันเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับกรมอนามัยได้จัดทำสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กและใส่ปริมาณอาหารสำหรับเด็กอายุ 1-5 ปีที่ควรได้รับประจำวันกล่าวโดยสรุปคือเด็กอายุ 1-3 ปีควรดื่มนมวันละ 2 แก้วและอายุ 4-5 ปีควรดื่มนมวันละ 3 แก้วครับ นอกจากนี้ในเด็กวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่เรายังแนะนำให้ดื่มนมต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยวันละ 2-3 แก้วเพื่อให้ได้ปริมาณโปรตีนและแคลเซียมเพียงพอกับความต้องการของร่างกายครับ
ค่ะคำถามที่2เลยนะคะ ถ้าเด็กบริโภคนมไม่เพียงพอแล้วจะมีผลเสียอย่างไรบ้างคะ
ก็กลับไปอยู่ที่สารอาหารหลักก็คือมีพลังงานมีโปรตีนดังนั้นการเจริญเติบโตของเด็กก็จะต่ำกว่าปกติรวมไปถึงแคลเซียมและฟอสฟอรัสในนมถ้าเราไม่ได้รับประทานไปก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ครับ
ค่ะสำหรับคำถามที่3นะคะเป็นคำถามที่พ่อแม่น่าจะให้ความสนใจอย่างมากนะคะว่าการบริโภคนมนี้เกี่ยวข้องกับการเกิดออทิสติกหรือโรคสมาธิสั้นในอนาคตหรือไม่คะ
เรากลับไปดูที่ว่า สาเหตุของการเกิดออทิสติกกับ เรื่องซนสมาธิสั้นในปัจจุบันที่มีหลักฐานเนี่ยเกิดจากอะไรก่อนนะครับก็เกิดได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นจากพันธุกรรมการทำงานที่ผิดปกติของสมองสิ่งแวดล้อมการได้รับสารพิษการสูบบุหรี่ของมารดาช่วงขณะตั้งครรภ์หรือการเลี้ยงดูนะครับในปัจจุบันมีคนพยายามเชื่อมโยงนะครับระหว่างนมวัวกับโรคซนสมาธิสั้นโดยมีการตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าเด็กออทิสติกสามารถย่อยโปรตีนนมวัวบางชนิดได้ผิดปกติจึงทำให้โปรตีนดังกล่าวไปมีผลกับสมองและการทำงานที่ผิดปกติและแสดงอาการออกมาของโรคซนและสมาธิสั้น แต่เมื่อศึกษาในงานวิจัยนั้นนะครับเราจะพบว่าเป็นการออกแบบงานวิจัยที่ไม่รัดกุมและมีตัวกวนหลายชนิดทำให้การสรุปผลต้องระมัดระวังครับ กล่าวโดยสรุปปัจจุบันนี้ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะสรุปได้ว่านมวัวมีความสัมพันธ์กับโรคออทิสติกหรือโรคซนสมาธิสั้นครับ
ค่ะแล้วการบริโภคนมนี่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งหรือไม่คะ
สำหรับเรื่องนมกับความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะครับ กล่าวโดยสรุปนมวัวและผลิตภัณฑ์ของนมวัวกับความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะครับสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักโดยที่มีหลักฐานความน่าเชื่อถือที่เพียงพอและน่าจะเป็นไปได้ มะเร็งชนิดอื่นๆยังไม่มีข้อสรุปในปัจจุบันครับ ผู้ชมสามารถไปติดตามได้ในลิงก์ที่แสดงอยู่ได้เลยครับสรุปสำหรับวันนี้นะครับเราเจอกัน5นาทีเราได้เรียนรู้แล้วว่า ทุกคนสามารถกลับไปดื่มนมวัวได้ตามปกติครับเด็กเล็กดื่มนมวันละ2แก้วเด็กโตก็วันละ3แก้วต่อวัน นมวัวยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับโรคออทิสติกหรือโรคซนสมาธิสั้น
วันนี้นะคะเราก็ได้รับฟังสาระดีๆมากมายจากอาจารย์นะคะแล้วก็คิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะมีความมั่นใจในเรื่องของการบริโภคนมวัวมากขึ้นสำหรับท่านใดที่สนใจรับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆของราชวิทยาลัยก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Facebook แล้วก็ YouTube ของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยสำหรับวันนี้ดิฉันและก็อาจารย์เศรษฐโชติต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ